ใส่รองเท้าเข้ามาเลยหนู สวัสดีครับทำอะไร
หลังจากที่วันนี้เราทำสีผมตั้งแต่แปดโมงเช้าของวันนี้
โอ้ให้ไม่นัดกี่โมง
จนถึง นัดบ่ายโมงพี่ก็มาบ่ายโมงครึ่ง
นะ
แล้ว
พูด
มาบ่ายสอง
มันเนี่ย
น้ามาจากโคราชยังเร็วกว่า
แต่พี่บ้านพี่อยู่ไกล
อ่า
แล้วคราวนี้เรานั่งทำประมาณแปดชั่วโมงตอนนี้เราก็เลยจะมา
เอออ่ะ
warm กัน
อ่ะเอาไป
เราเนี่ยเราทำแบบนี้นี่มืออย่าตรง
อ่ะฮะ
ตรงเห็นอย่างนี้
อ่ะอิหยังเนี่ย โอ
ออกกำลังกายในตัว
้ เออเอาเออแล้วแต่จะทำไปดอกพี่ปายเออเอา
โอ้เหนื่อยว่ะทีนี้นั่งพักดีกว่า
เอาสีนี้เลยไหม
มันหลวง
หน้ามาไอ้หน้ามาน่ะน่ารักดี อ่าอ่ามันได้อยู่ได้อย่างนี้ได้อยู่นะอ่าอ่าได้
เนี่ย
ได้เลย
นี่ซองพอ
เป็นไงล่ะ ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ดื้อสุดก็คนนี้แหละค่ะ
สบายมากครับ ขอบคุณมากมากๆครับ
กี่ชั่วโมงคะ
แปดแปดชั่วโมงครับในการทำ
แปดนอนแปดชั่วโมงค่ะ
แปดชั่วโมงในการทำผมมาตั้งแต่ตีห้าวันนี้นะครับทุกคนสวยมากครับ ขอบคุณครับ